สวัสดีวัยรุ่น วันนี้ฉันจะพามาดู ท่อนกลางที่เรียกว่า มูลค่าสูงเป็นระดับต้นๆของเมืองไทยมาดูเนี่ยซึ่งจริงๆแล้วมันเป็นคู่พระคู่นางครับ มันคืออะไรมาดูกัน จริงๆแล้ว เอฟ ซี เรารู้ว่า เอส ทู ได้ดีไซน์แคร้ง billet สไตล์สุพรรณมาแล้วแบบนี้ ไอ้ในงานแคร้งเรารู้ๆกันอยู่แล้วแต่วันนี้มันจะมี option เสริมสำหรับ ชุดข้าง มาถึงจะเรียกว่าสุดครับอันนี้ต้องบอกก่อนว่าเป็นงาน collab ระหว่างเฮงสุพรรณ เอส ทู และเจ้าของแบรนด์นี้ มันเงาแสบตามันคงมองไม่รู้เรื่องเอานี้ไปแล้วกัน ใส่กล่องมาโคตรเท่เลย เจ บี ไซ เราเข้าไปดูใน Facebook เขาเขาจะเป็นงานเรื่องงาน billet เรื่อง งานออกแบบที่มีไอเดียแบบแจ่มๆวันนี้ได้มีโอกาส collab กันครับก็เลยจะได้ชุดข้าง เจ้าชุดนี้มา ให้ดูลักษณะผิวงานกัดของเขา อันนี้เราเรียกว่าเป็นงานกัดที่คุยกันนะเขาบอกว่าเป็นงานกัดที่ค่อนข้างจะซับซ้อนหน่อย ตั้งใจทำลายให้มีมิติ แม้จะเป็นงานกัดในส่วนเดียวก็ยังตั้งใจทำลาย นะทำให้มันเป็นลายนะเว้ยไม่ใช่ทำลายให้มันเสีย นะ ซึ่งต้องบอกเพื่อนๆก่อนว่า งานพวกนี้ครับมันไม่ใช่งานฉีดหรืองานปั๊มมันเป็นงานที่เอาเอาลูมิเนียมอลลอยเกรดห้าเนี่ยนะครับ เกรดหกซึ่งเป็นเกรดเดียวกับแข็งเลย มากัด นะกัดไปเรื่อยกัดไปเรื่อยใช้เวลา น่าจะหลายสิบชั่วโมงแล้วกัน ในการสร้างฝากสร้างงานแต่ละชิ้นเนี่ย นะครับเนี่ยหน้าตาใส่เป็นอย่างนี้อ่าแต่ดูเขาเขาเอาใส่ผิดป่าวะ เฮ้ยกูยืมกลับมาไหมเนี่ย ไอ้ยังไง ไอ้ยังไง อ๋อกูใส่ผิดอยู่ตรงนี้ขอโทษ นี่เป็นฝั่งของ ฝาสเตอร์ มาดูฝาฝาฝาจานไฟมั่งภูมิใจนำเหนือเลย นะครับ ซึ่งอันเนี้ย เดี๋ยวตอนเสร็จประกอบรถจะอยู่รถคันไหนจะให้ดูแกนไทเทเนียมกำลังมาเนี่ย ผิวงานกัดสองฝั่งถือว่าสวยมาก ครับและตัวนี้ก็จะเป็น jig เนี่ย ตัวนี้ก็จะเป็น jig อีกชิ้นหนึ่งที่เป็นเป็นงานเป็นตัว main แล้วเป็นชิ้น jig ประกบอีก ก็จะมีโลโก้เจมสไตล์อยู่แต่อันนี้จะบอกเลยว่า เป็นตัวพิเศษที่ทำกันมาที่จะเป็นตัว H สไตล์ของ เอช ทู ถูกป่ะเนี่ยฝากไว้แล้วก็จะเป็น collab ของ เจ บี Style ฝาก็จะเป็นงานฝาสองชิ้นประกบ สามารถเปิดโชว์คาร์ดได้เออเพื่อจะโชว์อะ โชว์ได้จะขี่ไม่ได้นะครับแล้วก็ เพื่อจะมี option ลูกเล่นก็ทำไว้เพื่อ ต่อชิ้นงานได้อีก ก็ภูมิใจนำเหนอครับว่า มันเป็นชุดแคม billet ที่ ที่ครบเครื่องดีกว่านะครับตามฝันเฮงสุพรรณว่าอยากทำงาน billet เครื่อง billet ทั้งตัว ใช้ ผมเชื่อว่าสักวันหนึ่งเพื่อนๆจะได้เห็นตอนนี้ภายนอกเริ่ม billet ได้แล้วต้องขอบคุณเจมส์สไตล์และเจ้าของเครื่องตัวนี้นะ และมันจะส่วนจะไปอยู่ในตัวไหน เดี๋ยวมันคอย รับชมว่าอยู่ในรถแล้วมันจะสวยแค่ไหน แต่อันเนี้ย ใครชอบงานนี้นะครับ ลองติดต่อไปที่ เจ บี Style ได้ติดต่อกันเองเลยนะครับ เนี่ยแล้วก็ลองคุยราคาดูคุยคุยง่ายจะทำหรือเปล่าอีกเรื่องหนึ่ง นะครับก็ขอบคุณ เจ บี Style ด้วยขอบคุณเจ้าของเครื่องด้วยนะชุดนี้สนนราคาเนี่ย ถ้างานทั่วไปที่ซื้อเขาเลยเนี่ยหกหมื่นแปดพันแต่ตัวนี้ขอไม่บอกราคาเพราะว่ามันมีเรื่องของการออกแบบที่เป็นสไตล์ ของ เอช ทู เข้าไปด้วย นะ ก็ ฝากติดตามด้วยว่าเครื่องนี้จะไปอยู่กับใครอยู่แล้วมันจะหล่อแค่ไหน นะครับก็ประมาณนี้และก็ฝากติดตามช่องเฮงสุพรรณด้วยช่วงนี้ถ่ายคลิปบ่อยหน่อยเพราะว่า ก่อนหน้านี้ไปยุ่งๆกับงาน billet หลายๆตัวกำลังอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะฝากติดตามด้วยเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดี